คืออาจารย์ครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาตั้งฉายารัฐบาลเนี่ยมันไม่ค่อยแง่บวกใช่ไหมฮะอาจารย์มันไม่มี
เออ เออ
ครับคือแง่บวกมันก็ไม่สนุกดิ
น่า
ครับ
<laughs> ใช่
มันก็แง่บวกก็เหมือนกับไปชื่นชมยกยอก็ไม่ใช่นักข่าว
อ่าใช่ เดี๋ยวจะหาว่าสื่อก็ไปยกย่องเขาอีกไปอะไรอย่างงี้นะ ไปเฉลี่ย
นักข่าวก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เป็นอะไรก็เรียกว่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน
ครับ
ครับครับ
ให้กับประชาชนใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ก็ทำใครทำไม่ถูกต้องก็ต้อง อะไรล่ะต้องเปิดเผยออกมาหน่อย
อ่าอืม
ครับ
ถ้าตั้งฉายาที่จะให้ประชาชนก็รับรู้
ครับ
ให้ก็เป็นนักข่าวที่ดี
อืม
อือหือ
นะ
ฮะ
ครับ
เอาแต่ละฉายาเลยนะอาจารย์นะแล้วอาจารย์วิเคราะห์หน่อยอย่างภาพรวมฉายารัฐบาลเนี่ย
เออ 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 เออ
เจอเข้าไปหน้ากากคนดี
ฮะ โอ้โห
อาจารย์คิดไงฮะ
เจ็บลึกนะเนี่ยอือหือ
คือมันมีภาพลักษณ์อันหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นที่รับรู้กันในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแล้วกัน
อ่าฮะ อ่า
นะโดยเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชมทางพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อ่า ครับ
ว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ดีพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่พูดกันอย่าง
อืม อ่า อ่า ครับ อืม
แพร่หลายในแวดวงของคนที่ชื่นชม
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์นะครับ
อือหือ
เพราะงั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยที่จะรับข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ที่ออกมาเป็นเชิงลบ
อือหือ
ของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ครับ
แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็มีประชาชนจำนวนมากแล้วก็มีนักข่าวก็ มากด้วยเช่นกันเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมองต่างมุมว่าในอีกแง่หนึ่งว่ารัฐบาลประยุทธ์นั้นเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีการปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันจนกระทั่งอันดับโลกความโปร่งใสของประเทศไทยเนี่ย
ลดลงเรื่อย
มันติดลงไปถึงเป็นร้อยกว่าแล้วนะครับ
ครับ
ๆเออ
แล้วก็
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของอะไรนะเจ้าพ่ออิทธิพลเต็มไปหมดเลยทั้งทุนจีนทุนไทย
ครับ อืม
สารพัดนะครับที่ประทุออกมา
อืม ครับ
ก็ดูเหมือนกับไม่ได้ ให้ความสนใจ
อืม
ในการที่จะเข้าไปปราบปรามในเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะ
ครับ
แล้วก็แต่ว่ากลับมีภาพลักษณ์ของความซื่อสัตย์มันก็ดูจะขัดแย้งกันอย่างไรก็ไม่ทราบ
อ่า อ๋อ
รวมทั้ง ก็อาจจะมีประเด็นที่มีข่าว ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบริษัทพลังงานบางแห่งเนี่ย
ครับ อ่า
ตั้งมาไม่กี่ปีจึงกลายมาเป็นบริษัทที่ร่ำรวยมหาศาลมากกว่าพีทีซะอีก
ยักษ์ใหญ่ร่ำรวยเลยอืม อ่า
นะ เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นเรื่องผิดปกติแบบนี้เนี่ย
อืม
มามีนโยบายอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เอื้อให้กับประโยชน์ของกลุ่มทุน
อืม อ่า
นะแล้วก็ทำให้ค่าไฟของประเทศไทยเนี่ยแพงขึ้นแพงขึ้นนะตอนนี้จะหลังอานกันไปหมดแล้วนะครับ
อืม ใช่ครับ
อืม
นะ
อืม
แล้วโดยเฉพาะมีอะไรนะที่เขาเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยที่ชาวบ้านก็รับรู้กันแล้วก็คือค่าพร้อมจ่ายอะไรเนี่ย
อืม
นะ ค่าพร้อมจ่ายก็คือว่าพอให้เอกชนผลิตไฟฟ้าไม่ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะซื้อเอามาใช้หรือว่าไม่ใช้
ครับ อืม
ก็ต้องจ่ายเงิน
อืม
แล้วก็ได้ข่าวว่าก็จ่ายกันปีละเป็นแสนล้านแล้วก็เอาตรงเนี้ย
โอ้โห อืม
มาผลักภาระให้กับผู้ประชาชนรับค่าไฟที่แพงขึ้น
อืม อืม
ผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันทำไมถึงปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าไอ้ภายใต้หน้ากากที่ดูดี
อ่าเป็นผู้ซื่อสัตย์อืม
มีความซื่อสัตย์เนี่ยมันมีอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ข้างในเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นะนักข่าวเนี่ยเขารู้เยอะนะแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดกันนั่นเอง
ครับ
แต่นี่คือหน้ากากคนดีนะครับ
อ่าอือหือ
ครับ จุกเลยอ่ะจุกเลยอ่ะอาจารย์
<laughs> โอ้โห
นี่คือภาพรวมของความเป็นรัฐบาลคราวนี้มาแบบ
เออ อ่า อ่า รายบุคคล
เป็นรายบุคคลกันบ้างนะ
<laughs> เออ
คือ
โอ้
ต้องยอมรับว่าสื่อเนี่ยนะฮะตั้งฉายากับท่านนายกเนี่ย
เออ เออ
เจ็บมาก
โอ้สะดุ้งแปดกลับเลยนะ
สะดุ้งเลยอ่ะ
อือหือ
แปดเปื้อน
โอ้
ครับ
อือหือ
อาจารย์ยังไงฮะ
มันมาคล้องกับ8 ปีนะอาจารย์แล้วโอ้แบบคนคิดมันคิดได้ยังไงเออ
ครับ
ครับก็แปดเปื้อนเนี่ยมันอาจจะตีความได้สองนัยยะนะ
ครับ
นัยยะแรกเนี่ยก็อาจจะแปดเปื้อนมลทิน
อ่า
จากคนรอบข้างนะครับ
อ่า
ที่อาจจะมีคนรอบข้างตัวเองเนี่ยดูดีแต่ว่าคนรอบข้างแต่ละคนเนี่ยโอ้โหก็เป็นที่กล่าวขานกันไปทั่ว
ครับ อือฮึ
นะไม่ว่าคนสนิทหรือคนใกล้ชิดก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกัน
อือฮึ
ค่อนข้างมากมายนะอันนั้นก็คือแปดเปื้อนมลทินในแง่ของ
อือฮึ
การที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาว
ครับ
ต่างๆของคนรอบข้างนะ
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็น อาจจะมองในแง่ของแปดเปื้อนทางการเมืองก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะเข้าไปเกี่ยวพันจนกระทั่งเป็นที่มาของคำว่าแจกกล้วยอะไรต่างๆเนี่ยมากมาย
เอออืมอืม
นะ ที่ ตอนลงมติไม่ไว้วางใจนะ
ครับ
ที่คราวปีที่แล้วที่คุณธรรมนัสแก
อืม
จากโค่นนะ
อ่า
ก็ต้องระดมสรรพกำลังกัน
อ่า
จนเป็นที่ฮือฮาในสภาใช่ไหมว่ามีกระเป๋าใหญ่ๆไปกันอะไรแบบนี้นะ
อ่า อ่า อ่า
ก็แปดเปื้อนการเมืองแล้วก็เข้ามาที่จะลงสนามการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ไม่สามารถลอยตัว
ครับ อืม
เหนือความขัดแย้งได้แล้วก็ต้องลงมาคลุกคลี
อืม ครับ
ในแง่ของการเมืองนะครับอันนั้นก็เข้าใจว่าเป็นแปดเปื้อนแต่ทีนี้ผมก็อาจจะเสริมหน่อยว่าบางทีเราอาจจะเรียกว่าเป็นแปดเปื่อยไหมตอนแรกผมอ่านนะ
อืม อืม เออ
ผมว่าเป็นแปดเปื่อย
แปดเปื่อยเออ
แปดจนเปื่อยเลยเหรอฮะ
เออ 8 ปีจนเปื่อย
เปื่อยไป8 ปีอยู่จนเปื่อยแล้วครับ
เออตุ๋นนานไปหน่อย <laughs> เคี่ยวนานไปหน่อย เออ
ครับ
อืมนี่คือแปดเปื้อนนะโอ้มองได้หลายมองได้หลายหลายคำอธิบายนะเออหลายมุมนะเออเออเออ
ครับ มองได้หลายมุม แต่สิ่งที่ท่านนายกมองเนี่ยน่าจะเป็นมุมที่แบบ
อืม เออไม่สมอารมณ์เท่าไหร่เออเออประเพณีอะไรว่างั้น
เขียนนี้ได้ไงไม่สมอารมณ์ เห็นท่าทีท่านนายกหรือยังฮะอาจารย์
เออ เออ เออ
ก็ธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเนี่ย
เออ ครับ
ก็ย่อมจะมีความรู้สึกขุ่นมัวเป็นธรรมดา
อ่าฮะ
โดยเฉพาะคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเนาะ
อ่า
พอถูกคนอื่นวิจารณ์หน่อยก็
ครับ
อาจจะรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจเห็นว่าหน้าบึ้งทั้งวันนะประมาณนั้นครับ
อืม อืม เออรู้สึกว่ามันดีขึ้นตอนช่วงท้ายๆวันเนาะอืมหน่อยหนึ่ง
ว่าจะทำใจได้แล้วนะ
<laughs> หรือไม่ก็อาจจะคนข้างๆท่านนะสะกิดบอกว่าเอ๊ะท่านเปลี่ยนท่าทีหน่อยไหมเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ <laughs> เอ๊ะแต่ปีนี้รู้สึกจะหนักกว่าปีที่แล้วไหมอาจารย์จำได้ไหมปีที่แล้วท่านได้ฉายาอะไร
ใช่ ไม่ห
อือหือ
นักกว่าปีที่แล้ว
อือหือ
เนี่ยรู้สึกจะเป็นชำรุดยุดโทรม
อ๋อเออใช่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 อืม
อ๋อ
ชำรุดยุดโทรมอะไรแบบนี้นะ
อ่าอันนั้นก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ
ก็คือ ใช่ก็คือ
โอ้แต่ปีนี้เจอหนัก
อาจจะทำงานจนทรุดโทรมหรือว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์จนทรุดโทรมแต่ว่ามันก็มีมาจากสาเหตุ
อ่า เออ อ่าฮะ
ของคนอื่นไง
อ่า
เพราะปีนี้เนี่ยโดนกับตัวเองเลย
โตเองเลยอื
ตัวเองเลยแปดเปื้อนเนี่ยนะ
ม
อืม
ครับ
โอ้ใช่
มันก็เลยมีความรู้สึกมากแล้วก็ช่วงนี้มันก็ช่วงจะใกล้เลือกตั้งด้วยเนาะ
นั่นไงก็ที่ผมว่า
เพราะงั้นเนี่ยการถูกวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
อืม
ภาพลบเนี่ย
ใช่มันเสียนะเสียรังวัด
ก็อาจจะส่งกระทบต่อคะแนนนิยมนะ
อืม ใช่
ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ยิ่งจะพังพรรคอะไรล่ะรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็จะหมายมั่นปั้นมือว่าจะกวาดที่นั่งเป็น 100 เสียงเนี่ยนะ
อ่า รทสชเขาเนี่ยอือฮึ อ่า
ก็การกระทบชื่อเสียงที่อาจจะออกในเชิงลบหน่อยก็อาจจะไป
อ่า
ทำให้ ได้บรรลุเป้าหมายก็ได้นะก็
อ่
อื
ความคิดนั้น
า
ม
ครับ
ครับ
เผลอๆที่บอกว่าจะเทมารทสชเนี่ยอาจจะเทไปภูมิใจไทยมากกว่าด้วยซ้ำไปเนาะ <laughs> ตอนนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมฮะ
เออ
คือ
อืม
ใช่ใช่
อาจารย์ครับไอ้ฉายาเนี่ยมันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าฮะ
ก็
มันก็แค่ฉายาไหมฮะ
คือในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของความมีความอ่อนไหวไง
อ่า
ครับ
ถ้าเป็นในช่วงที่ปกติเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
น่ะ ไม่เท่าไหร่อือฮึอืมอืม
นะ ถ้ายังไม่ใช่ใกล้ช่วงเลือกตั้งเนี่ยนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยบังเอิญว่าเลือกตั้งมันก็ใกล้เข้ามา
ครับ มันใกล้เข้ามาแล้วอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอนักข่าวตั้งฉายาเดี๋ยว นักการเมืองฝ่ายค้านก็ไปขยายต่อ
อืม
<laughs> มันก็ส่งผลกระทบที่กว้างไกลคือคนก็จะไม่หยุดพูดง่ายๆไงตอนนี้
ครับ
พอถึงช่วงเลือกตั้งพอนักข่าวตั้งแท่นมาให้แล้วเนี่ย
อือฮึ
คนที่คอยวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้โอกาสเลยนะ
ครับ
ก็อันนี้แหละไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อแล้วมันก็อาจจะแก้ตัวได้ยากอยู่สักหน่อยนะเพราะต้อง
อืม ครับ
อืม
ตาม ตามแก้ตัวกัน ในหลายแหล่งหลายสื่อ ก็สร้างความยุ่งยากให้กับทีมงานและก็ตัวนายกเองไม่น้อยทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
อืมฮึ
มันอาจจะกลายเป็นเรียกแบบนายกแปดเปื้อนอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
เป็นฉายาแบบ
ใช่
อืม
เรียกติดๆกันไปมันก็เสียหาย
ใช่
อืม
ได้
อืมฮึ
ใช่ใช่ใช่
อื
อืม
มนี่มีแฟนรายการถามมาบอกว่าเอ๊ะทำไมสื่อเนี่ยไปตั้งฉายาแต่ฝ่ายรัฐบาลไม่ตั้งฝ่ายค้านบ้างมันมีไหมฮะ ฉายาฝ่ายค้านอะไร
ในประวัติศาสตร์เนี่ย
ในประวัติศาสตร์
ฝ่ายค้านเนี่ยฝ่ายค้านมันไม่เคยมีประเพณีนะว่าที่สื่อจะไปตั้งเพราะว่าอะไร
อืม นั่นไงอืม อืม
เพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่ได้มีอำนาจในการบริหารไง
อ่า
นะ ดังนั้นเนี่ยไปตั้งเขามันก็ดูไม่น่าตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่เพราะฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ในสภาอย่างเดียวซึ่งอันนี้เนี่ยกรณีเนี่ย
อืม อ่า ไม่ได้ไปบริหารประเทศว่างั้นอืม
ใช่เดี๋ยวนักข่าวสภาก็ตั้งฉายาให้เองแหละนะเพราะว่าตั้งฉายาให้กับรัฐบาลแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักวันสองวันก็เป็นประเพณีอยู่เหมือนกันใช่ไหมว่านักข่าวสภาเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งฉายาให้กับบรรดาสส
อืม อ่า อ่าฮะ อ๋อใช่ใช่
อืม
คือที่ตั้งมาเมื่อวานเนี่ยคือเป็นฉายาของฝ่ายรัฐบาลคือฝ่ายบริหารใช่ไหมแต่ว่าฝ่าย
ครับ
ได้
ของรัฐสภาเนี่ยมันต้องมีทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นแฟนรายการที่ถามมาบอกเอ๊ะสื่อนี่เอียงข้างเปล่าทำไมมันเหมือนมาโจมตีนายกไม่ใช่นะครับเพราะว่านี่คือเขาตั้งฉายาเฉพาะฝ่ายบริหาร
ได้
ครับ
ฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นผู้บริหารแต่เดี๋ยวอีกวันสองวันเนี่ยน่าจะออกมาเนี่ยของรัฐสภาคือมีทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเนาะ
อืม ครับ ครับ
อืม
ครับได้ได้
ครับผม อืม
อันนี้คือของท่านนายกนะครับมาที่พลเอกประวิตรกันบ้างอันนี้อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไหมฮะรองนายก
อืม เออตลอด อ่า ลองลองลอลิงอืม
อ๋อครับ อันนี้เหมือนกับนักข่าวหยอกๆเนาะ
อ่า
ฮะ
เขาจะหยอกๆหน่อยเพราะอาจจะเห็นว่าพลเอกประวิตรเนี่ยแต่เห็นว่าพลเอกประวิตรใจดีกับนักข่าวหรือเปล่าไม่ทราบนะ
อ่า อ่าฮะ อ๋อเออเออเออ มันก็เรียกว่าเหมือนกับว่าความรุนแรงนี่มันคนละอย่างเลยนะเหมือนกับว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยต่อยนายกเนี่ยเอาให้คว่ำเลยแต่ต่อยลุงป้อมผมเนี่ยตุ้ยพุงนิดหนึ่งอะ
ก็ ใช่ใช่
เออนิดนิดหน่อยนิดหน่อย
ตึงมันจะกิดตึงใช่
เออลองนายกเนี่ยลองคือลอลิงเนี่ยใช่ว่าเหมือนกับว่าลองทำลองเป็นดูอะไรเงี้ยนะ
ลองทำใช่ก
อืม็
ในช่วงนั้นแหละช่วงที่นายกถูกสั่งพักงานอ่ะ
อ่าใช่ 38 วัน
นะที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเดือนกว่า
อืม ครับ
เพราะช่วงนั้นเนี่ยก็สร้างความที่เรียกว่า สร้างความ กระปี้กระเป๋านะชีวิตชีวาแก่พลเอกประวิตรมากทีเดียว
อ่า ครับ
เป็นอะไรนะใจบันดาลแรง
อ่าใจมันทันแรงแรงมันทันใจเออใช่เออ
คือใจเนี่ยอยากเป็นนายกว่างั้นแต่
อืม นะ เออ
ก็เลยมีแรงที่จะอยากจะทำ
พอได้มีโอกาสได้ลองเป็นนายกเนี่ยดูเหมือนจะกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยใช่ไหมท่านประวิตรอ่ะ
ใช่ใช่แต่ก็
อืม
คือตอนแรกก็มีความหวังนะ
อืม
ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะถูกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
สั่งอะไรยุติบทบาททางการเมืองไปเลย
อ่า ครับผม
แต่ว่าก็ ก็ผิดหวังนะ
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ตามนั้นก็เลยได้แค่ลองนะลองเป็นดูแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะ
อืม ลองดู ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
อาจไม่ลอง
เพราะเขาเป็นเขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งของพปชรอยู่แล้วนี่ที่จะเสนอชื่อท่านอ่ะใช่ไหมอืม
ใช่ใช่แต่ว่าช่วงที่ลองเป็นนายกดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเท่าไหร่นะ
อืม ถูกต้องอืม
แล้วก็ดูว่าจะได้คะแนนบวกด้วยซ้ำไปนะ
ใช่คนก็รักมากขึ้นเออ
ความกระตือรือร้นในการทำงาน
อืม
นะ
อืม
ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับมีโอกาสอยู่ใน
ครับ
หลังเลือกตั้งปีหน้านะ
อืม
ครับ
ครับที่อาจจะได้เป็นนายกจริงๆก็ได้นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะอันนี้เป็นสะกิดสะกิดรองนายกสะกิดสะกิดนะฮะต่อยพุงไปนิดหน่อย
อืม อืม
คราวนี้มาที่คุณวิษณุเครืองามกันบ้างรองนายกนะฮะ
ครับ
มักจะได้แบบฉายาไปในทำนองเนี้ยนะฮะก็คือแบบเครื่องจักรซักล้างเงี้ย
อืม
สะท้อนยังไงฮะอาจารย์
อืม
ก็แกก็คอยมาปกป้องนะ เรื่องที่อาจจะ มินเม ต่อการผิดกฎหมายหรือว่ามินเมต่อการผิดจริยธรรมทางการเมืองอะไรต่างๆ
ครับ
แกก็พยายามที่จะอ้างหลักกฎหมายตามภาษาวิษณุเนี่ย
ครับ
ดูว่าสามารถทำได้บ้าง นะทั้งที่บางเรื่องเนี่ยก็อาจจะค้านสายตาของบรรดานักกฎหมายด้วยไป
ครับ
คือเหมือนกับเป็นการซักล้าง บุคคลต่างๆที่อยู่ในที่รัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะตัวนายกเนี่ย
อืม
ให้เกิดความสะอาดเพราะความซักล้างก็คือหมายความว่าไอ้ซอกสิ่งที่มันสกปรกหรือว่าสิ่งที่มีมลทินเนี่ยออกไป
อืม
แล้วก็ให้มันเกิดความสะอาดขึ้นมา
ครับ
อันนี้ก็คือใช้กฎหมายเป็นตัวทำความสะอาดนั่นเองนะซ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านรองวิษณุเนี่ยท่านก็มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วแหละรับใช้จะเรียกว่ารับใช้มาทุกยุคทุกสมัยทุกฝักทุกฝ่ายแล้วก็ทำแบบเป็นเส้นคงวานะคือท่านเวลารับใช้ใครเนี่ยท่านก็รับใช้อย่างเต็มที่นะเท่าที่ดูนะไม่ได้
อืม อืมึ
มองว่าเอ๊ะพอนายกคนนี้รับใช้อีกนายกคนหนึ่งเนี่ยไม่รับใช้แต่ว่ารองวิษณุเนี่ยไม่ว่าใครมาเป็นตำแหน่งนายกอ่ะ ก็รับใช้เหมือนกันหมดนะก็เหมือนว่าเป็นเครื่องจักรนะเครื่องจักรก็คือไม่มีชีวิตจิตใจอ่ะ
ครับ
นะ ก็ทำหน้าที่ไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะ นั่นเอง
อืม
เครื่องจักรเมื่อกี้อาจารย์พูดบอกเครื่องจักรไม่มีจิตใจเลย
เนาะ <laughs> เออ
อาจารย์
อืม
มันอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ฮะ
ก็คือก็เขาแกวางตัวเป็นกลางตลอดอะเหมือนกับ
ฮะ
อืม
คือหมายความว่าเป็นกลางเนี่ยคือหมายถึงว่าคือไม่ผูกพันกับเจ้านายเดิม
อ่
ครับ
แล้วก็ไม่รังเกียจเจ้านายใหม่
า
อืม
ใครที่มาอยู่ในตำแหน่งก็พร้อมใช้ความสามารถ
ก็ทำหน้าที่ในตำแหน่งตรงนั้นว่างั้นอืม อืม
คือหมายความว่าตัดความรู้สึกรักชอบเนี่ยออกไปหมดเลย
อ่า
นะแต่ว่าทำตำแหน่งตรงนั้นให้เต็มที่คือรับใช้ผู้เสียชาติอย่างเต็มที่
ตามตัวบทของมันตรงนั้นอืม อืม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 
ไอ้นั่นก็คือเหมือนกับก็เลยเหมือนกับว่าดู ไม่ได้มีอคติหรือว่ามีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
กับทำตัวเป็นนักกฎหมายมืออาชีพนะ
อืม
นั่นเองแล้วก็เหมือนกับเป็นดาบอ่ะ
ครับ
จะพร้อมที่จะฟันใครก็ได้ขึ้นอยู่กับคนใช้
อืม
หรือเป็นต้นนะก็เป็นลักษณะนั้นนะครับ
ครับ
อืมครับอ่ะมาต่ออีกหนึ่งท่านนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ครับ อื มลองหนู
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่นะฮะ
อืม
ภูมิใจดูด
<laughs>
คือถ้าหยุดแค่นี้เนี่ย
แม่ เออ
เสียหายเลยนะ
เออ
เห็นภาพเลยเพราะว่าพรรคภูมิใจ
เออ
มันต้องต่อเป็นภูมิใจดูดพูดแล้วดอย
ไทยเนี่ย
<laughs> เออ
พูดแล้วหน่อย
เพื่อละหน่อยเออ
ภูมิใจดูดเนี่ยเราก็คงจะเห็นภาพนะเพราะว่าเขาก็มีปฏิบัติการการดูดเนี่ย
อ่า อ่า
มาตั้งแต่ปี65แล้วล่ะ
อ่า
ตั้งแต่ช่วง ก่อนที่จะ ไม่ถึงใกล้ๆจะยุบสภาใกล้ๆจะครบวาระด้วยซ้ำไปก็คือดูดสสก้าวไกลเนี่ย
อ่า
เข้ามาเยอะตอนแรกมี50กว่าเสียงอยู่ดีๆเนี่ยแกก็เพิ่มเป็น60กว่าเสียง
ครับ อ่า เออ
นะแล้วพอใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งก็ดูดเข้ามาอีก30กว่าเสียงคราวนี้ก็มีสสในสังกัดจะเป็นร้อยแล้วมั้งนะ
อืม
พวกอดีตสสที่ลาออกมานะที่เข้าไปถ้านับรวมแล้วเนี่ยของเดิม60กว่า
อ่า อ่า
หมุนใหม่30
อืม
ครับ
ก็เฉียดร้อยแล้วนะก็เรียกได้ว่าเป็นพรรคที่มีพลังดูดมากที่สุดในยุคปัจจุบัน
อืม อืม
อืม แล้วแบบคนตั้งฉายานี่ก็เหลือเกินเลยนะเพราะว่าคำว่าดูดเนี่ยเราไปนึกถึงคำพ้องเสียงที่มันหมายถึงดูดเอาควันเข้าไปข้างในอะฮะ
ประเทศ
เออ แนวนั้น
<laughs> แนวนั้นเลย
ตอนแรกคิดถึงแนวนั้น
โอ้
เอาแนวนั้นด้วยก็ได้
ใช่ไหมฮะอาจารย์โอ้โหผมว่าเออคลาสสิกมากเลยคนที่ใจเนี่ยภาษาเนี่ยเหลือเกินจริงๆเออ
ใช่เพราะว่าผมเองก็นึกไม่ถึงนะว่าจะพูดถึงนั้นแต่ว่าเขามีนโยบายกัญชานะ
ใช่ฮะ
ครับ
ออกมาเนี่ย
เออของภูมิใจไทยเขาเนี่ยเออเอาดิ
ใช่พอออกมาปั๊บเนี่ยมันก็
เออ
เนื่องจากว่าไม่มีกฎหมายมาห้ามปรามชัดเจนนะมัน
อืม
ฮะ
ก็มีการใช้กัญชากันค่อนข้างจะผิดวัตถุประสงค์
ครับ
ครับ
กันเยอะ
ครับ
เออ
ก็มีการดูดกันอย่างแพร่หลาย
เออ
ฮะ
แล้วก็
ภูมิใจดูเลยเออ
พูดแล้ว ก็คือหมายความว่า คือทางภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพูดแล้วทำไง
อ่า
ว่าเขาว่าพูดติดดอยก็คือพูดแล้วเนี่ย
เออ
ทำแต่ว่าทำไม่สำเร็จ
อ๋อไปติดดอยว่างั้นเออลงไม่ได้อืมอืม
อื ม ฮะ
ใช่ก็ติดอยู่นั่นทำไม่สำเร็จอย่างอะไรกฎหมายกัญชาเนี่ย
อ่าก็ยังคุย
ครับ
ก็พยายามออกมา
ไม่จบสักทีอืม
แต่ว่ามันก็ติดอยู่นั่นแหละ
อืม ฮะ
อืม
แต่คนคัดค้านก็เยอะก็ไม่สำเร็จก็ติดอยู่ไม่สามารถที่หาทางลงมาได้
ครับ ครับ อืมที่จริงยังมีอีกหลายฉายานะเวลาหมดพอดีเลยอาจารย์
ครับ อืม <laughs> กำลังสนุกเลย
ครับ
กำลังสนุกเลยประกันรายได้อะไรอย่างเงี้ยฮะคุณจุรินทร์ แหมเอาสัก1 นาทีได้ไหมฮะ อาจารย์ประกันรายได้
อ๋อคุณจุลินก็เขาก็มีเรื่องประกันรายได้ของเขาแหละ
เออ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 
ถ้าประกันรายได้ปาล์มบ้างยางบ้าง
อืม
นะ แต่ว่ามันก็ดูจะไม่ค่อยจะเกิดผลสัมฤทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าคะแนนของคุณจุรินทร์เนี่ยไม่กระเตื้องเลยนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่กระเตื้องเลยอยู่ที่ระดับ0%กว่าๆนะ
ครับ อือฮึ
เพราะงั้นเนี่ยก็นโยบายที่ทำออกไปเนี่ยคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัย
ครับ
ว่าประกันรายได้เนี่ยถึงมือเกษตรกรหรือเปล่านะ
ครับ
แล้วก็ช่วยเกษตรกรได้จริงไหม
อือฮึ
ฮะ
เพราะว่าในช่วงที่ราคาสินค้าตกต่ำเนี่ยเกษตรกรเขาไม่อยากประกันรายได้หรอกแต่เขาอยากจะให้รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ทำให้สินค้าราคาเขาสูง
อ
อืม
นะแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้เงินมาประกันเพราะ
ืม
ครับ
สินค้ามันสูงแล้วแต่ก็ไม่
อือฮึ
ครับ
สามารถทำให้สินค้าราคาสูงได้ก็เลย
ฮะ
ครับ
เป็นปัญหาอยู่จนถึงปัจจุบันนี่แหละ
อืม
ครับ
ครับ